นี่ก็ตามแม่ใต้พูดเนาะจ้ะนี่ก็จะเป็นร้านร้านขายเครื่องดื่มเหล้าสุราเนาะจ้ะเนาะไวน์ขายเบียร์อหย่างนี้เขาปิดเด้อจ้าวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ทุกวันแดงละทุกวันอาทิตย์ วันไหนวันแดงก็ปิดค่ะ เอาแล้วกินขึ้นขึ้นลิฟต์บ่ลูกลงลิฟต์บ่ ปวดปวดปวดเด็กหน่อยมาเลือกตั้งกับแม่ดีใจปานหยังอืม
Mama,
จ้าลูก
number eight.
เอ่ออ๋อ det stämmer exactly.
And four.
Nummer ett.
Eight.
Ja, หมายเลขหนึ่งว่าสันแม่เห็นเหรอ
A wolf, a judge, Nene, fuck up.
ลงลิฟต์แล้วค่ะเราจะกลับบ้าน
Nene. Mama,
ครับผม
I far away.
เดี๋ยว
Ma, in the hair.
นี่น่าจะใส่หมวกเหรอ โอเค อ่ะ
Mama,
เดี๋ยวลูก
I did hamburger.
อืม
Hi.
ใส่หมวกก่อนลูกน่าใส่เอง เก่งมากเลยลูกกระดูกเนี่ยเหรอลูก
Hamburger.
อืม Men vill ha mössa också?
Mama,
Ja.
I see the hamburger.
Mm, ta mössanลูก
Yeah. Mama,
อืม
I get hamburger.
อืม
Mama,
จ้าลูก
let's go into the skate park.
อ๋อ
Oh.
ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยค่ะ เอาไปยังสี่ละไปชมวิวนะจ๊ะเล่นดินทรายกับลูกก่อนพี่น้อง ก็จะเข้าบ้านได้แต่ละมื้อ
Mama, I want the sun.
นี่ละต้องเฮ็ดเวียกหลายอย่างพร้อมกันแต่ละมื้อมันจังสิได้ครบ
Mama.
อ่ะลูกอ่ะอ่ะอันนี้เอา
Mama.
Hålla i den.
Okay.
Vänta. Så. Så ja.
Mama, kan vi få ner där?
Ja.
Oh, Mama, it's a skateboard.
อืม
Mama, it's the diver is falling.
เดี๋ยวลูก เก่งมากเลยลูก
Sen, kolla din här.
อ๋อ
Sen får du spracka ner din här.
อ๋อ มามาไปดูลีน่าก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวได้จ้ะพี่น้องคนหลาย จะพยายามบัทายลูกคนอื่น นี่นาคอมฮายกันวกะฮายมานี่เลยลูกคอมเด็กเด็กหน่อยหลายพี่น้อง <laughs> นี่นา
Mama,
ไป
here. Mama. Ma, ada igen.
อืม
Mama.
ระวังลูกระวัง försiktigt ลูก
Akta. Mama.
เมนวิน concentrate.
Mama. Octopus. Mama. Octopus.